ดวงใครดีดวงใครปังฟังทางนี้ดูดวงประจำวันที่ 15 เดือนกุมภาพันธ์ 2566 ดูดวงวันเกิดทั้ง 8 วัน ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ในวันนี้ ท่านที่ทำงานประจำวันนี้คุณจะได้รับการมอบหมายงานจากผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่งเป็นอะไรที่ยากลำบากหน่อย แต่ว่าคุณก็สามารถจัดการมันได้ และระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเช่นกัน และต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำจา การผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารต่างๆ รวมถึงอุปกรณ์การสื่อสารของคุณอาจจะขัดข้อง ด้านสุขภาพก็ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องดวงตาเจ็บตาแสบตา ตาอักเสบ หรือเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินอาหารไม่ย่อย และบางท่านก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการคิดค้นปรับเปลี่ยนวิธีการทำมาหากินหรือการหารายได้เพิ่มเติม ด้านการเงินก็ยังมีใช้จ่ายไม่ขาดมือ ดูดวงท่านที่เกิดวันจันทร์วันนี้คุณอาจจะคิดวิตกกังวลใจ มีเรื่องต่างๆที่ทำให้คุณต้องคิดมากสำหรับท่านที่มีลูกก็จะคิดกังวลเกี่ยวกับเรื่องลูก ท่านใดที่ทำงานก็จะวิตกกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องลูกน้องบริวารหรืองานใหม่ๆที่คุณได้รับผิดชอบ ท่านใดที่มีธุรกิจการงานวันนี้คุณก็จะหนักใจเรื่องบริวารของคุณ การงานก็จะยุ่งหน่อยค่ะวันนี้ ต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจคุณถึงจะประสบความสำเร็จดี และทำอะไรต้องอาศัยลูกน้องบริวาร ด้านความรักวันนี้คุณอาจจะมีการห่างคู่ครอง จะมีเรื่องน้อยอกน้อยใจอะไรบางอย่าง คิดแล้วไม่ได้ดั่งใจ ด้านสุขภาพก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้และต่อมน้ำเหลืองในร่างกาย อาจจะแพ้อะไรง่ายๆ หรือบางท่านเช็คไขมันเบาหวานด้วยนะคะ ดูดวงท่านที่เกิดวันอังคาร วันนี้การงานของคุณก็จะเหน็ดเหนื่อยพอประมาณ แต่ต้องใช้ความระมัดระวังด้วยหากทำงานเกี่ยวกับของมีคม หรือใช้อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ การใช้รถใช้ถนนต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง หรือบางท่านก็จะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว เจ็บปวดส่วนต่างๆของร่างกาย อันเนื่องมาจากโรคเรื้อรังก็ได้ หรือท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นอะไรก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องของมีคมด้วยนะคะ สำหรับด้านความรักจะเป็นช่วงเวลาที่ตามใจซึ่งกันและกันดี สำหรับท่านที่ยังโสด เป็นวันที่คุณรู้สึกกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องคนที่คุณชอบ ด้านการเงินก็ยังมีใช้จ่ายสะพัดดี ถึงแม้จะมีรายจ่ายเยอะแต่คุณก็ยังสามารถหามันได้ ดูดวงท่านที่เกิดวันพุธ ในวันนี้คุณติดต่อประสานงานเรื่องใดก็ตามขอให้ใช้ความระมัดระวังให้มาก และวันนี้คุณจะมีปัญหาให้มาแก้เสมอ เรื่องการเงินคุณจะมีแนวทางหรือมีช่องทางในการทำมาหากินมีรายได้เพิ่มเติม ด้านความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว ก็จะมีความเข้าใจกันมากขึ้นสำหรับท่านที่ยังโสด มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ ด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการเป็นไข้ตัวร้อนได้ง่าย และรวมถึงเกี่ยวกับเรื่องการเจ็บตา หรือบางท่านต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องเลือด ดวงท่านที่เกิดวันพฤหัสมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการติดต่อประสานงานต้องใช้พลังมากถึงจะประสบความสำเร็จ และบางท่านก็มีโอกาสได้เดินทางไกล การใช้รถใช้ถนนต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะคะ การเงินมีรายจ่ายเยอะเลยทีเดียว ด้านความรักท่านที่มีครอบครัวแล้วเป็นช่วงเวลาที่ยังดีอยู่ตามใจกันดีสำหรับท่านที่ยังโสดก็ให้ดูกันไปก่อน และรักตัวเองให้มากทำตัวให้ดีทำชีวิตเราให้มีความเจริญรุ่งเรือง ดูดวงท่านที่เกิดวันศุกร์วันนี้มีเรื่องที่ต้องจ่ายเยอะมากเลยทีเดียว และบางท่านก็มีแผนว่าจะไปผ่าตัดเสริมสวย บางท่านอาจจะต้องจ่ายเพื่อความรู้ ด้านสุขภาพต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณหรือเกี่ยวกับระบบไต ระบบสืบพันธุ์มดลูก ดูดวงท่านที่เกิดวันเสาร์จะเป็นช่วงเวลาที่คุณใช้ความคิดเยอะพอสมควร ใช้ความคิดความรู้ความสามารถในการแก้ปัญหาหรือบางท่านทำงานที่ต้องใช้เวลานานๆ การทำงานที่ต่อเนื่องและยาวนาน ก็อาจจะมีการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวปวดตึงตามแขนขาได้ และเกี่ยวกับเรื่องท้องและลำไส้ ดูดวงท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน เป็นวันที่คุณพยายามที่จะสะสางงานเก่าที่ค้างคาให้เสร็จ รวมถึงเรื่องต่างๆ อะไรที่มันไม่ดีหรือที่คาใจคุณก็จะพยายามเคลียร์มันให้จบ และสิ่งที่ต้องระวังก็คือเกี่ยวกับเรื่องความใจร้อนก็แนะนำว่าอย่าใจร้อนจนเกินไปนะคะ